หญิงก็เท่านั้นเอง
ข้ารู้จักนางมาตั้งแต่ครั้งแม่เรายังเป็นข้าหลวงรับใช้วังใน แม้นางจะเป็นถึงบุตรีขุนราม แต่ไม่เคยถือตัว ซ้ำยังเห็นข้าเป็นสหายเล่นหัวด้วยกันมาตลอด
เฮ้ย
อยากได้ก็ตามมาสิ
เฮ้ย เอามานี่ จำเนียง เอามานี่ เฮ้ยแกล้งข้าดิ
เออจำเรียง วานเนี้ย ข้าปะไอ้สมมติมันด้วยล่ะ ตอนเนี้ย มันช่วยข้าตีดาบที่เพิงเนี่ย
ข้าขึ้นเรือนละ
ไรๆเห็นพ่อขันเราอ่ะจะถูกชิงถุงอัดที่ตลาดเหรอ แม่ลำพูนนี่ดูแลลูกยังไงฮะ นี่ยังดีนะที่ไม่ถึงก็เลือดตกยางออกกลับมา ข้าเองก็งานราชการล้นมืออย่างเงี้ยลำพังลูกสาวเพียงคนเดียวอ่ะ ไม่จะเป็นภาระให้ไม่ได้เลยหรือไงฮะ
ดิฉันสะเพร่าเองเจ้าค่ะท่านขุน
ข้าไม่ได้ทันระวังเอง หาใช่ความผิดแม่ดอกเจ้าค่ะ
นี่ไรๆข้าไม่ได้ให้เจ้ามาเจรจาความนะไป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 ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ ข้ามีราชการที่จะต้องว่ากับพ่อขันกันซะหน่อย ไอ้ขัน ทั้งเชิงดาบและชาติตระกูลของเองนะมีอยู่แล้วพร้อม ฉะนั้นสองสิ่งที่ข้าจะให้เองทำเนี่ย หากเองทำได้สำเร็จ เองก็จะได้ในสิ่งที่เองหวัง
ตามแต่ท่านขุนจะกรุณาเถิดเจ้าค่ะ
ช่วงนี้ข่าวรามันรับจ้างนั้นมีอยู่หนาหูนะ ข้าอยากให้เองเนี่ยจัดหมู่ลาดตระเวนออกไปปราบกบฏที่หัวเมือง หากสำเร็จ เองจะได้รับการอวยยศจากหลวงท่านเร็วขึ้น
และอีกความหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ
อีกหนึ่ง เองต้องแสดงเชิงดาบต่อหน้าทุกคนในงานวัดฝีมือเชิงดาบที่หลวงจัดขึ้น ข้าไม่อยากนำคนที่ชาวบ้านยังกังขาอยู่ ขึ้นถวายตัวต่อองค์เจ้าอยู่หัว
จตุรงคบาทใช่ไหมท่านขุน
ไม่ได้ดอกลุง ยังไงยังไงฉันก็ยอมให้ลุงไม่ได้ ลุงผลัดฉันมาหลายคราแล้ว
น่าแม่หนู ให้ป้าอีกสักหน่อยไม่ได้หรือ
ถ้าฉันยอมให้ลุงกับป้า ฉันไม่ต้องยอมให้คนอื่นด้วยหรือ ลุงมั่นไม่ได้มาจ่ายซะนาน ค่าหักเบี้ยหัวปีมันก็เพิ่มขึ้นนะสิ และเท่าที่ดูทั้งหมดนี้คงไม่พอดอก คงจะต้องจ่ายเพิ่มอีกสักเท่าตัวเห็นจะได้ แต่เอาเถอะ ยังไงฉันจะผัดผ่อนให้ลุงไปก่อน จำเรียงกับฉันก็คบหารู้จักกัน เราเองก็เหมือนคนกันเองอยู่แล้ว
ขอบใจแม่หญิงหลวงแขมากๆ
มึงไอ้บุคันมึงมาประดาบกูสยอกเป็นไรวันนี้ชาวบ้านไม่มีกังขาเชิงดาบมือกูอีก มา
ใครวะ ไอ้สมบุญ
เฮ้ย ถ้าจะมาขโมยดาบที่นี่ มันไม่ง่ายนะเว้ย
เฮ้ยเข้ามาคุยข้างในก่อน มาเข้ามา
มึงหายไปเสียนาน สิบปีที่ขึ้นกับหงสา ข้าวของแพง ผู้คนอดอยาก คนจนก็จนเหลือหลาย มีแต่พวกขุนนางเท่านั้นที่อยู่ได้
มึงก็เลยไปเป็นโจร เฮ้ย ขนเร็วดิวะ เอา เอาเยี่ยงนี้ก็แล้วกันไอ้สมบุญ มึงมาช่วยกูตีดาบขาย เฮ้ย คนนี้พวกมึงสองคนไปนอนที่เรือนกูก็แล้วกันวะ
กูสองคนน่ะนอนที่เพิงนี่ก็ได้ ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ใช่ เสมา จำเรียงมันเป็นเยี่ยงไรมั่ง
พี่สมบุญ
ฉันกลับก่อนนะจำเรียง
วันนี้ฉันเอาแกงเลียงมาฝากจ้ะ ร้อนๆเลยเดี๋ยวมากินกันนะจ๊ะ ลุงมั่นกินข้าว เห็นพวกที่ตลาดมันคุยกันว่าวันนี้ลุงไปเรือนแม่หญิงดวงแขมาหรือ เป็นยิ่งไรบ้าง
อัดปูนะไม่พอค่าดอกเบี้ย
แต่ฉันสงสารพี่เสมามัน เอาแต่ตีดาบใช้หนี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมด ทั้งทั้งที่ใจมันอยากจะเป็นทหารหลวง กินข้าวดีกว่าเดี๋ยวฉันขึ้นไปหุงข้าวก่อนแล้วกัน
พ่อแม่กินข้าวยังจ๊ะ
แม่กูนึกว่ามึงจะไม่ถามกูซะอีก เห็นห่วงตะเรือนตะมั่นนั่นละเกิน ระวังเถิดมึง น้ำตาจะเช็ดหัวเข่า
แหมใช้มือเช็ดก็ได้
เอาพ่อพันอินมานี่มานี่มานี่ อืมนั่ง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 เอา มีธุระดังเลยถึงได้ดันดนมาถึงนี่
ก็ว่าจะพาไอ้สามคนนี้มาฝากไว้กับพ่อนั่นละ
อืมหน่วยก้านมันก็ดูดีนะ แต่ข้าน่ะไม่ตั้งใจที่จะรับคนไว้ฝึกทหารใหม่ เอ๊แต่พ่อพันอินพามาทั้งที เอา ข้าจะให้มาลองดู เออ ถ้าอย่างนี้มาอยู่สังกัดกู ต้องให้มันสอนเชิงดาบก็แล้วกัน เออ และไอ้สองตัวนั่นล่ะ มันทำอะไรได้บ้าง
นะนะฉันดูดีไหมจ๊ะ <laughs> ฉันขอหนึ่งนะจ๊ะ
ลุงมั่น
อืม
นี่ฉันเป็นห่วงลุงจริงๆนะทำแต่งงานทำไมไม่รู้จักพักเสียบ้าง
อืม มึงห่วงกูจริงๆเลยวะฮะไอ้แตงกวา กูเห็นแต่มึงเนี่ยนะ ขึ้นก็เสมาลงก็เสมา
ลุงม่านกินข้าวหรือยัง
ชักจะหิวแล้ววะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปหาข้าวปลาให้ลุงดีกว่า
อ้ายเดี๋ยวก่อนไปไอ้แตงกวา
อะไรอีกอะลุง
ใครอยากจะถามเองจริงๆวะ
อะไรอะ
<laughs> เองอยากมีผัวเป็นทหารไหมวะ ฮะ
ลุงอะ
<laughs>
พี่เสมา
เป็นไง เฮ้ยแค่ดูเป็นไงบ้าง
พี่เสมาเป็นทหาร
เออ เป็นไง
ลุง
พ่อ
ลุง
ข้ากลับมาแล้ว
เท่จริงๆเนาะเสมาเป็นทหารเนี่ย